สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูนะคะวันนี้ครูณัฐชยาเจริญผลแผนกวิชาการบัญชีมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันในรายวิชาการบัญชีธุรกิจซื้อขายสินค้านะคะ วิชานี้ เรียนในหน่วยที่หนึ่งก็คือเรื่องของอความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจซื้อขายสินค้าวันนี้หน่วยที่หนึ่งเรามีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันจุดประสงค์ประจำหน่วยของเราวันนี้จุดประสงค์เราเยอะหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อหารายละเอียดใน ในหน่วยที่หนึ่งนี้มันค่อนข้างจะ มีหลายหัวข้อนะคะอ่ะมาดูจุดประสงค์ประจำหน่วยกันค่ะ จุดประสงค์แรกนะคะ บอกความหมายของสินค้าได้ จุดประสงค์ที่สองบอกประเภทของสินค้าได้นะคะสามบอกขั้นตอนในการจัดซื้อสินค้าได้นะคะ สี่บอกเงื่อนไขเกี่ยวกับค่าขนส่งสินค้าและบันทึกรายการได้นะคะห้าคำนวณวันครบกำหนดชำระหนี้และบันทึกรายการได้หกบอกเงื่อนไขเกี่ยวกับค่าขนส่งสินค้าและบันทึกรายการได้นะคะเจ็ดบอกสาเหตุการส่งคืนสินค้าและบันทึกรายการค่ะรายการได้นะคะแล้วก็ หัวข้อสุดท้ายก็คือบอกวิธีการซื้อขายสินค้าออนไลน์ได้ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมแพร่หลายเลยนะคะเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าทางออนไลน์กันนะคะ อ่ะอันนี้เป็นจุดประสงค์ประจำหน่วยของเราไปดูกันว่า จากจุดประสงค์นั้นสาระการเรียนรู้จะมีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นแปดข้อนี้ก็จะ ลิงก์มาจากวัตถุการวัตถุประสงค์การเรียนรู้ประจำหน่วยนั่นเองนะคะก็จะเป็นความหมายประเภทขั้นตอนเงื่อนไขเกี่ยวกับค่าขนส่งสินค้านะคะแล้วก็คำนวณวันครบกำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับค่าขนส่งสินค้าการส่งคืนสินค้าวิธีการซื้อขายสินค้าออนไลน์มันก็จะลิงก์กันนะคะ อ่ะวันนี้สิ่งที่เราจะเรียนตัวแรกคือสินค้านะคะคำถามมาอีกแล้วนะคะสินค้าคืออะไร ทุกคนน่าจะเคยรู้จักแล้วนะคะว่าสินค้าเนี่ยมันเป็นยังไงแต่คราวนี้เราจะมาดูความหมายกันว่าเอ๊ะในทางทฤษฎีความหมายของคำว่าสินค้ามันเป็นยังไงนะคะ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยหมายถึงกลุ่มของสิ่งที่มีตัวตนนะคะสามารถจับต้องได้สัมผัสได้เคลื่อนย้ายได้นะคะแล้วก็นำเอาไปเป็นกรรมสิทธิ์ได้ซึ่งในอดีตเนี่ยเราจะมีการใช้ ใช้ตัวสินค้าแลกเปลี่ยนกันนะคะ หมูไปไก่มา อ่า เอาผักไปแลกกับปลาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในปัจจุบันนี้ การใช้ของแลกของเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อย เราแทบจะมอง คือหาแทบไม่เจอ นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้เงินตราในการแลกเปลี่ยน คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า ถ้าอยากได้สินค้าตัวนี้เราก็ อ่า เขาก็จะวัดเป็นมูลค่ามาว่าสินค้าชนิดนี้ราคากี่บาทนะคะ เราก็เอาเงินไปแลกมา อ่า อันนี้คือความหมายของสินค้านะคะ ตัวอย่างของสินค้าก็เช่น เครื่องสำอาง อ่า รองเท้าแฟชั่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไร เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์นะคะ อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะคะ รถยนต์ แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อผ้าแฟชั่น อันนี้เป็นตัวอย่างสินค้าคร่าวๆ ยกมาให้ดูแค่นิดหน่อยนะคะ คราวนี้ จากภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ อ่ะ ย้อนกลับไปนิดนึง ภาพที่เห็นมันเป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันถูกไหมคะ เอ่อ แล้วสิ่งที่หนูใช้อยู่เรียกว่าสินค้าไหม หรือว่ามันเรียกว่าสินทรัพย์ อืม คำถามมาอีกแล้วนะคะ สินค้าต่างจากสินทรัพย์อย่างไร นักเรียนคิดว่าสินค้ากับสินทรัพย์ต่างกันอย่างไร นักเรียนมาดูคำต่อไปนะคะ สินค้าเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ ถามว่าสินทรัพย์ตอบสนองได้ไหม รองเท้าก็เป็นสินทรัพย์ เสื้อผ้าก็เป็นสินทรัพย์ อุปกรณ์ ที่เราใช้โทรศัพท์มือถือ นาฬิกาข้อมือพวกนี้ก็เป็นสินทรัพย์นะคะ คราวนี้ สินทรัพย์ก็สามารถตอบสนองความต้องการได้เหมือนกัน แต่คราวนี้นักเรียนดูต่อ สินค้าเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการหากำไร อ่า มีวัตถุประสงค์ในการหากำไร ถามว่าสินทรัพย์ที่เรามีอยู่มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร เพื่อหากำไรไหม ถ้าไม่ใช่เพื่อหากำไรนั่นคือสินทรัพย์ เรามีไว้เพื่อ อ่า ใช้สำหรับ สำ สำหรับในการใช้ในชีวิตประจำวันนั้นเรียกว่าสินทรัพย์ แต่ถ้า เรามี ไว้เพื่อจำหน่าย ไว้เพื่อหากำไร อันนั้นเรียกว่าสินค้านะคะ แหม เรามีต่อท้ายมาว่า หรือสิ่งของที่กิจการมีไว้เพื่อจำหน่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่เรามีไว้เพื่อจำหน่ายนั่นเรียกว่าสินค้าจำหน่ายเพื่อหวังผลกำไรนะคะ อันนี้คือสินค้า เพราะฉะนั้นแยกออกแล้วนะคะ ระหว่างสินค้ากับสินทรัพย์เนาะ สินทรัพย์มีไว้ใช้ สินค้ามีไว้ขายนะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ประเภทของสินค้านะคะ สินค้าจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือสินค้าที่มีลักษณะไม่ถาวรนะคะ ประเภทที่สองก็จะเป็นสินค้าที่มีลักษณะถาวร แล้วมันเป็นยังไงคะ แต่ละประเภทมาดูกันค่ะ ประเภทแรก ประเภทที่หนึ่งนะคะ สินค้าที่มีลักษณะไม่ถาวร คือสินค้าที่ใช้งานได้ไม่นานหรือใช้แล้วมันหมดไป บางคนก็จะเรียกว่า พวกสินค้าสิ้นเปลืองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าอุปโภคบริโภค เช่นของใช้ในครัวเรือน อ่า จะเป็นภาพนี้นะคะ หรือว่าวัสดุสำนักงาน พวกนี้จะใช้แล้ว คือ คือใช้แล้วมันหมดไป มันสิ้นเปลือง มีระยะเวลาในการใช้สั้นๆนะคะ ช่วงสั้นๆ อันนี้เรียกว่าสินค้าที่มีลักษณะไม่ถาวรนะคะ ประเภทที่สองสินค้าที่มีลักษณะถาวรก็คือสินค้าที่ใช้แล้วไม่หมดไป คือมันไม่ได้หมดไปทันทีทันใดแต่มันจะเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อถึงเวลาหนึ่งก็จะหมดอายุการใช้งานซึ่ง ปกติแล้วนะคะก็คือจะเกินกว่าหนึ่งปีเช่นรถยนต์เครื่องปรับอากาศเครื่องคอมพิวเตอร์กล้องถ่ายรูปนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสินค้าที่มีลักษณะถาวรนะคะ เอาล่ะตอนนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความหมายของสินค้าไปแล้วนะคะข้อแตกต่างระหว่างสินค้ากับสินทรัพย์แล้วก็ประเภทของสินค้าคราวนี้เพื่อเพิ่มความเข้าใจจะได้แยกได้ว่าอะไรคือสินค้าอะไรคือสินทรัพย์นะคะและที่สำคัญต้องแยกให้ได้ว่าอะไรเป็นสินค้าที่มีลักษณะ ไม่ถาวรแล้วก็อะไรเป็นสินค้าที่มีลักษณะถาวรนะคะก็มามอบหมายงานกันเลยนะคะซึ่งจากการเรียนเรื่องประเภทของสินค้าเนี่ยให้นักเรียนยกตัวอย่างสินค้าแต่ละประเภทมาอย่างน้อยประเภทละยี่สิบชนิด นะคะพร้อมทั้งติดภาพตัวอย่างของสินค้านั้นด้วยโดยทำเป็นตารางดังนี้ครูมีตัวอย่างให้นะคะ อ่ะ ตัวอย่างแบบนี้อ่ะครูยกตัวอย่างประเภทที่หนึ่งก่อนนะคะสินค้าประเภทที่หนึ่งสินค้าที่มีลักษณะไม่ถาวรนักเรียนตีตารางสามช่องแบบนี้นะคะเอาง่ายๆชิวๆแบบแบบสไตล์ของเราเลยนะคะตีตารางสามช่องอ่ะหัวมันก็จะขึ้นต้นด้วยลำดับนะคะต่อมาก็จะเป็นภาพสินค้าที่นักเรียน จะต้องตัดมาแปะนะคะแล้วก็ช่องที่สามช่องสุดท้ายก็คือชื่อชนิดของสินค้าก็ให้หนูบอกไปคือไม่ไม่ต้องบอกยี่ห้อเพียงแต่บอกชนิดของสินค้านั้นนะคะแล้วก็จะ ตารางนี้ก็จะตีตั้งแต่หนึ่ง สอง สามไล่ไปจนถึงข้อที่ยี่สิบพอจบข้อที่ยี่สิบนักเรียนก็ไปขึ้นสินค้าประเภทที่สองค่ะเป็นสินค้าที่มีลักษณะถาวรแล้วก็ทำตารางเหมือนเดิม ตารางเหมือนเดิมนะคะยี่สิบช่องเหมือนอ่ายี่สิบข้อเหมือนเดิมแล้วก็ติดภาพภาพนี้ก็ไปหา ไปหามานะคะไม่ว่าจะได้มาจาก นิตยสารหนังสือพิมพ์หรือหรือในอินเทอร์เน็ตตรงไหนก็ได้ที่นักเรียนสามารถหาได้นะคะแล้วก็เอามาแปะแบบนี้แหละแล้วก็ติดอันนี้จะ ช่วยทำให้นักเรียน เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของสินค้าทั้งสองประเภทแล้วก็สามารถแยกได้ดีมากขึ้นถามว่าอาจารย์คะทำแค่ยี่สิบ พอเหรอหนูทำเกินได้ไหมทำเกินได้ค่ะแต่ห้ามขาดนะคะ อ่ะเสร็จแล้วพอทำเสร็จแล้วทำยังไงคะให้หนูถ่ายภาพงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งมาในห้อง Classroom อ่ะห้อง Classroom ตามรายวิชาเราเลยนะคะหรือว่าบางคนสะดวกส่งมาที่ Gmail ก็ส่งมาได้เลยนะชยาสองหกศูนย์หนึ่ง แอท จีเมล ดอท คอม อันนี้เป็นช่องทางการส่งงานนะคะ งานเมื่อสักครู่นี้นะ แล้วก็นอกจากช่องทางการส่งงานแล้วยังมีช่องทางการติดต่อครูผู้สอนนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของครู แล้วถ้านักเรียนเมมเบอร์มันก็จะ add ไลน์ให้โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอีเมลมาย้ำกันอีกทีหนึ่ง แถม Facebook ให้ไปนะคะ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อ มีข้อสงสัยสอบอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องงานหรือการส่งงานสอบถามมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะนักเรียนคะวันนี้วันนี้ครูจะพักเบรกไว้ที่เรื่องของประเภทของสินค้าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากเบรกตรงนี้ไปเราเดี๋ยวเรากลับมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนในการจัดซื้อสินค้ากันนะคะะตอนนี้ครูจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ